งบ หนึ่งสองเจ็ด ภายในเวลา ห้า นาที ที่ไหนจะไปช็อปก่อน
เส้นใหญ่
<laughs> อะไรก่อน
ไป 누구부터 갈 거예요?
โอเค เส้นเล็กดูอยากช็อปกว่าเส้นเล็กก่อนแล้วกันเราเป็นพี่เนาะแล้วเขาต้องทำท่าน่ารักน่ารักให้เส้นไทย for เส้นไทย for your fan ครับ โอเค โอเค
Oh my god.
มาร์คมาร์คเปลือกไข่ลง เปลือกไข่เปลือกไข่ มาร์คตอกเปลือกไข่ลงไปหมดเลยตอนนี้เดี๋ยวนะ
มีนาคม
สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่มาจุ วันนี้มีนาคมมาเปิดชมรมไอดอลอีกแล้วนะครับ รอบก่อนเนี่ยน้องๆวงไรซ์เนี่ยมาแล้วก็รับน้องกันไปสนุกมาก แต่วันนี้ด้านหลังผมนี่สังเกตเรามาเปิดชมรมทำอาหาร แต่ว่าน้องๆที่มาเนี่ยก็มาจากโรงเรียนเดิมโรงเรียน เอส เอ็ม แต่ว่าเป็นรุ่นพี่ที่โตกันหน่อย ขอเสียงปรบมือต้อนรับ NCT หนึ่งสองเจ็ด
나 삐그덕 삐그덕 걸음걸이 고장나버린 듯이 walk. Don't care about a thing 난 내 기분대로 walk.
สวัสดีครับ
둘, 셋.
안녕하세요, 엔시티입니다.
นี่มีท่าด้วย
สวัสดีครับผมชื่อ도영ครับ
สวัสดีครับผม해찬ครับ
สวัสดีครับผมชื่อ정우ครับ
สวัสดีครับ쟈니ครับ
สวัสดีครับ유타ครับ สวัสดีครับผมชื่อ MARK ครับ
แต่ละคนหล่อมาก บอกเส้นไทยว่าตัวหอมด้วยผมรีวิวให้นะ
อ่าอ่า
วันนี้เนี่ยเดี๋ยวจะชวนน้องๆ NCT หนึ่งสองเจ็ดเนี่ยมาทำอาหารกัน เออใครเป็นแบบทำอาหารอยู่แล้วบ้างครับแฮชานแฮชานจอนนี่ โอ้ทุกคนเลยแสดงว่ามีสองคนทำอาหารไม่เป็นเลย
네, 사실
จอง
네.
정우 형은 요리를 진짜 좀 많이 못하고
จองอูไม่ได้เลยเหรอ
고기도 못
ไม่ได้เลย
라면도 늘 못 끓여서 제가 끓여주고 구워주거든요.
โอ้ย
아, 맞아요.
ทำไมถึงทำบะหมี่กึ่งไม่ได้จองมัน
아, 라면은 잘 끓이는데 이 친구가 지금 웃기려고.
อ่ะจริงๆฝีมือดีจริงๆฝีมือดีแหละ โอเควันนี้เดี๋ยวจะมาชวนทำอาหารกันแต่ว่าก่อนอื่นเนี่ยเราต้องแบ่งทีมกันหน่อยงั้นงั้นสลับกันใหม่ไหมให้แบ่งกันเอง
좋아요, 좋아요.
Like this?
야야, this 이렇게 이렇게.
เอาเป็นตามนี้เลยอ่ะแต่วันนี้เรามาช่องมีนาคมทีเราไม่ทำอาหารกันแบบง่ายๆอยู่แล้ว เราต้องทำอาหารตามงบจำกัดงั้นอันนี้เรียกเรียกว่าทีมเส้นเล็กแล้วกันนะครับ อันนี้ทีมเส้นใหญ่ คล้ายๆกันเพราะว่าแฟนคลับชาวไทยเนี่ยเราเราจะเรียกเขาว่าเส้นไทย
เส้นใหญ่
อ่า
เส้นเล็ก
오, 얇은 면이 맛있어. 얇은 면이
อ๋อเส้นเล็กอร่อยกว่าอ่ะเริ่มเนี่ยเริ่มเถียงกันแล้วเริ่มหนุกแล้วนะ เริ่มหนุกแล้วนะอ่ะเอางี้เดี๋ยวเราจะให้ทั้งสองทีมเนี่ยไปช้อปปิ้งกันซึ่งปกติผมกับพี่ปินเนี่ยไปช็อปเนี่ยก็จะไปตลาดไม่ก็ห้างใช่ไหมแต่จะเอาน้องๆไปเนี่ยผมว่าตลาดแตกเราเลยยกมีนาคมมาร์ทมาให้น้องช็อปง่ายๆโอเคเดี๋ยวเราจะให้ช็อปทีละทีมแล้วกันเนาะงบหนึ่งสองเจ็ดภายในเวลาห้านาทีที่ไหนจะไปช็อปก่อน
เส้นใหญ่
Select, select,
누구부터
select, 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 let's go.
โอเคเส้นเล็กดูอยากช็อปกว่าเส้นเล็กก่อนแล้วกันเราเป็นพี่เนาะเราเป็นพี่ อ่ะตอนนี้ผมกลายเป็นพ่อค้าแล้วเดี๋ยวมาดูทีมเส้นเล็กเนี่ยมา
뭐 사 야 돼?
고추장, 마라소스.
ช้อปปิ้งกัน เชิญครับเชิญครับเอาอะไรดีเอาอะไรดี
백이십 칠 밧
마 라 소 스, 그 다음에 간장, 설 탕,
หนึ่งร้อยยี่สิบเจ็ดบาท โอเคเอาเอาอะไรก่อนเอาอะไรก่อน
고추장
โคชูจังโคชูโคชู
and 마라소스, 치즈,
and 설탕. 메추리알 넣어야지.
다진 마늘은
떡
떡 넣어야 되 고.
필 요 한 가?
다 시 하나 넣어야지.
라면 넣을 거야? 라볶이 할 거야?
พอไหมพอไหม
어, 에
พอพอไหม
아, very good.
ได้ไหม
Very good, very good.
อีกหน่อยไหม โอเคสามสิบสามสิบ
Yes, yes. 삼십, 삼십.
สามสิบบาท
And 마라 소스.
마라소스.
มาล่ามาล่าโอเค
말 라.
อ่ะ
오케 이.
สิบบาทโอเค
밥.
뭐 어떤 거 어
ต๊อก
떡 볶이, 떡,
떤 거? 떡 볶
ต๊อก
떡.
이.
โบกี้ต๊อกโบกี้สามห้าโอเคตอนตอนนี้เจ็ดสิบห้าแล้วครับ
그 다음에 설탕,
네,
เจ็ดสิบห้าบาท
설탕, 설 탕.
설 탕.
น้ำตาลโอเคน้ำตาลสามบาท
오십 바 트 썼 어?
밖 에 안 남 았. 아니,
อ่ะแถมแถม
오 십 바트 남았 다고?
ลูกค้าหล่อให้ลูกค้าหล่อให้
그럼 채소 사 야 돼, 채소.
네, 간 장,
ชีสชีส
간장, 간 장.
ซอสถั่วเหลืองโอเค
아, 작아.
เฮชันเฮชันดูสนใจรามยอนอันนี้เป็นเป็นบะหมี่กึ่งของไทย
어, 팟타이, 어,
เส้นไทยฟรี
free, 어, free.
Free. 와, yes.
ฟรี ฮะ but but
팟타이, what?
But
you should should เอ่อเขาต้องทำท่าน่ารักน่ารักให้เส้นไทย for เส้นไทย for your fan club
어,
โอเคโอเค this one so you take this one
오 케이.
โอเค
그다음 메추리알, 메추리알.
메추리알, this one.
메추리 알 다진 마 늘 이
다 시만 필 요한데?
필요 해.
필 요해.
กี่ฟองดีล่ะ
필요하고
And this one.
กระเทียมสับกระเทียมสับห้าไข่เจ็ดเดี๋ยวนะเก้าสิบ
Uh-huh.
ninety-five
ninety-five?
ninety-five บาท now
One, 양파, yes.
this one
이거, 이거, 이거.
โอเค this one
이걸로 해서 채, 채,
오케이, 오케 이. This one.
this one, this one, yes, one.
this one โอ้เอาเป็นลูกไปด้วยโอเค
And 그 다음 남은 돈 치즈?
Cheese, cheese.
ชีสชีสนี่สิบสาม
야.
โอเค
저기 우리
오케 이, 이 정도로 해
เดี๋ยวนะ
우 리
보 자.
แต่แต่ตอนนี้ทีมเนี้ยไม่มีเนื้อสัตว์เลยนะไม่มีเนื้อสัตว์ไม่เนื้อสัตว์
우리도 쇼핑하고 싶어 요. Yes.
아, 고기 없어도 돼요.
เป็นมังโอเคเสร็จแล้วเป็นมังด้วยทีมนี้อ่าอ่ะตอนนี้ครับทีมเส้นเล็กเนี่ยซื้อเรียบร้อยแล้วหนึ่งร้อยสิบสามบาทเขาน่าสนใจคือที่เขาไม่มีเนื้อสัตว์ด้วยอ่ะขอเชิญทีมเส้น
아, let's go, let's go.
ใหญ่ครับเส้นใหญ่ ต้อนรับต้อนรับต้อนรับ
생양
เส้นใหญ่มาร์คเอาอะไรดีครับเชิญครับ
우리 근데 뭐 만들 거야?
นี่คุณคิดคุณคิดกันอยู่นะ
솔직히 근데 잠깐 너네 할 수 있는 요리가 뭐야?
진짜 어떻게?
เฮ้ยทีมนี้ดูคิดหนักมากทีม เส้นใหญ่ดูคิดหนักมาก
아 잠깐 근데 할 수 있는 요리를 생각해야 돼.
ทีมนั้นดูมั่นใจมากนะ
계란 말이
ทีมทีมเส้นเล็กดูมั่นใจมากนะแต่ทีมนี้ดูยังไม่ได้ข้อสรุป
오믈렛? 오믈렛?
ออมเล็ตอ่ะไข่เจียวมาแล้วแหละไข่เจียว play safe play safe play safe
Yeah, play safe.
play safe
어, 이거
โอเคได้เลยครับหอมโอเค ห้าหอมหนึ่ง
오, nice. 이것도 할까?
หมูสามชั้นโอเคหมูสามชั้นสามสิบห้า
아, 계란 한 네 개.
โอเคครับ
Four.
โฟไข่สี่ฟองแครอทแครอท
계란.
แครอทห้า
당근.
치즈, 치즈.
좋아. 두 개?
ชีส
하나, 하나.
ชีสสิบสาม
Sriracha?
Yeah.
Sriracha.
Sriracha
spicy sauce
Yes.
Yeah.
spicy sauce
Yeah.
ตอนนี้เหลือสามสิบเก้านะครับเขากำลังคุ้นคิดอยู่
어, 소금.
สองสองโอเคโอเค
어, salt.
เกลือ
Salt.
มี spy มานะมีมีแฮชานมาเป็น spy
Pepper. Pepper.
이거 맞아?
โอเคพริกไทย
thirty-five. 아직도?
เอ้ยเออ no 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 กุ้งกุ้ง fifty โอ
어, 아, 안 돼, 안 돼. 돈이 안 돼.
้
어, 돈이 안 돼. Sale, sale.
เก้าสิบเก้าสิบสอง
thirty.
โอเค thirty-eight อ้าว
Sale, sale.
เออ sale โอเค sale sale for you
Sale. 그,
we have to put it out put it out
오케이. 오케이, 오케이. 오케이, 오케이, 오케이.
โอเคโอเคโอเค discount discount ลดให้ลด ให้ลด
Discount, discount.
Yeah.
discount
Thank you.
Oh, ขอบคุณ
for you
Yeah.
ครับ
โอเค โอเค เอาเป็นว่าใช้งบหมด หนึ่งร้อยยี่สิบเจ็ด บาท พอดีโอเคอันนี้มาถึงเวลาทำแล้วขอขอขอถามเมนูฝั่งนี้ก่อนเป้าหมายของฝั่งเส้นเล็กคืออยากทำเมนูอะไร
마라떡볶이.
마라떡볶이.
มาโต๊ะโป๊กกี้มาล่าโอ้ฝั่งเส้นใหญ่อะเมนู
오징어 삼겹살
Omelet.
오믈렛.
오삼
오삼오, 오삼오, 오삼오,
오삼오 오삼오.
오삼오, 오삼오.
오삼오.
อ่าก็คือแค่ไข่เจียวออมเล็ตง่ายๆอ่ะโอเคมาดูกันแต่มันวัดที่รสชาติอยู่แล้วลุย
넣을게, 양파.
โอเค
아직 아직 아직.
ฝั่งเส้นเล็กนี่เขาก็ มีเส้นต๊อกนะแล้วเขามีเส้นเส้นไทยมาด้วยแล้วก็หั่นหอมแบบ
에이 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 모든
สวยงามมากนะดูใครเป็นคนหั่นหอมนะโอ้โห
그치, 그치. 그치. 당연하지.
good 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 แล้วก็มีซอสหม่าล่ามีโคชูจังแล้วก็มีไข่นกกระทากระเทียมสับนี่อาจจะส่วนฝั่งนี้ยังเปิดแก๊สไม่ได้นั่นแหละเปิดได้แล้วโอเคมีหมูสามชั้นปลาหมึกไข่อ่า
마크 진짜 못한다 너.
เปลือกไข่เปลือกไข่ลงไปนะ
Oh my God.
มาร์คมาร์คเปลือกไข่ลง
어.
เปลือกไข่เปลือกไข่
어 뭐야?
มาร์คตอกเปลือกไข่ลงไปหมดเลยตอนนี้เดี๋ยวนะเราต้องช่วย ไหม
아, 잠깐만, 잠깐, 이걸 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 이걸로 이걸로 빼야 돼 원래.
이거
Keep it up keep it up
안 익었대.
안 익었어.
เด้เด้เด้ clean clean your hand clean your hand and put it up โอเค
못 쓸 것 같아. 이건 이거 이거지. 안 익었어.
안 익었어.
이것도 안 익었어?
โอเค ในขณะที่ฝั่งนี้เริ่มทำไปแล้วนะครับฝั่งนี้กำลังเคลียร์เปลือกไข่อยู่โอเคนี่พี่จอนนี่จัดการให้โอเคทิ้งให้ทิ้งให้ครับ
어, 양념장을 먹.
โอเค อ่ะระหว่างทำไปเดี๋ยวเราคุยไปแล้วกันนะครับ อยากรู้ว่าแบบปีนี้เอ่อ NCT หนึ่งสองเจ็ดเนี่ยมาไทยบ่อยมาก อยากรู้ว่าแต่ละคนเนี่ยมีอะไรประทับใจบ้างประทับใจในประเทศไทยอ่ะอ่าเอาเอาเอาพี่จอนนี่ก่อนก็ได้พี่จอนนี่ชอบอะไรในไทย
투어 당연히 좋았는데요. 저는 우리가 그냥 NCT Life 찍으로 치앙마이를 갔었거든요.
เชียงใหม่ ผมได้ยินว่าเชียงใหม่
너무 아름다웠어요.
อ่าโดยองแล้วกันโดยองชอบอะไรในประทับใจอะไรในประเทศไทยบ้างครับ
어, 진짜 많이 왔던 기억이 있는데 콘서트 혼자 콘서트로도 태국에 왔었어가지고 기억에 많이 나는 것 같아요.
ก็คือประทับใจ
그리고 야시장을 제가 태국을 진짜 오래전에부터 왔었는데 이천이십사 년에 처음으로 태국 야시장을 가봤어요.
อืมเดินตลาดสดที่ไหนตลาดสดที่ไหน
쩍페어, 쩍, 쩍페어.
จอร์ดแฟร์อ๋อจอร์ดแฟร์โอ้โหไปเดินแล้วตลาดแตกแน่นอนอ่าเขาเลยชอบอ่าถามจองอูหน่อยจองอู
저도 투어 때가 생각이 좀 많이 나는 것 같아요. 아, 태국 음식을 제가 또 굉장히 좋아해서 태국 음식 먹으러 갔을 때 너무 기억이 많이 난다고.
ชอบอาหารไทยแต่ไม่ชอบทำแหละ เพราะว่ายืนตอนนี้ยืนเชียร์อย่างเดียว อ่ะฝั่งนี้นี่คือมีการแบบเขาหั่นหมูสามชั้นแล้วนะโอเคแต่มีความไหม้นิดนึงตอนนี้ ยูตะล่ะครับยูตะชอบอะไรในประเทศไทยบ้างครับ
태국에서 가장 기억나는 거 콘서트? 그래도 콘서트? 애들이랑 같이 밥 먹, 밥 먹으러 갔을 때 가장 기억나는 거.
오늘 오늘
오늘 오늘.
โอเค
이것도
มาร์คล่ะมาร์ค
그냥 옛날부터 저희 그 멤버들이랑 처음 그냥 태국 막 연습생 때 투어 와서 공연했던 게 좀 많이 기억나요.
에스엠 Rookie Show.
Yeah.
อ่ะแต่เดี๋ยวตอนนี้เดี๋ยวมีคนมาช้อปปิ้งเพิ่มหรือเปล่าน้องอูอยากได้อะไรเพิ่มไหมครับ
아, 왠지 좀 제가 새우를 좀 굉장히 좋아해요.
โอ้ตัวหนึ่งให้ตัวหนึ่งโอเคไหม
아, 딱 하나만요. 아, 이, 이거?
ฝั่งนี้ถึงไหนแล้วอันนี้กำลังดวลปลาหมึกอยู่นะครับอู้สองเมนูนี่สองสไตล์มากนี่นี่นี่ อ่ะแล้วฝั่งนี้ลงไข่แล้วครับลงลงไข่แล้วไอ้สูตรเขาแปลกนะเขาสูตรเขาจะเป็นแบบว่าทำเครื่องก่อนแล้วก็ค่อยคลุกไข่เข้าไป
아, 아니면 양파 같은 게 안 익어요.
อ่าโอ้โหแต่ว่าตัวจริง
오, 근데 뭐가 너무 많다.
นี่นี่ฝั่งนี้ชิมอร่อยไหมอร่อยไหมอร่อยไหม
면이 하나도 아니에요.
เส้นยังไม่สุกโอเคไม่เป็นไร
라면도 늘 못 끓여서 제가 끓여주고 구워주고.
ยังไม่ได้คุยกับแฮชาเลยว่าประทับใจอะไรในประเทศไทยบ้างครับ
저는 태국 하면 생각나는 게 sticky rice. 망고 sticky rice를 딱 처음 먹었을 때 그 충격이 잊혀지지 않았어요.
อืมอร่อยมากเป็นอาหารโปรดของของของเราเหมือนกัน
오, 너무 맛있어요.
ฝั่งนี้ฝั่งนี้ฝั่งนี้พับแล้วฝั่งนี้พับแล้ว
어 뭐야 뭐야.
계란말이?
오.
จานจาน
이거야 이거야.
อันนี้เหรออ๋ออันนี้โอเคเอ้ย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 ได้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 เอาอะไรครับ นิดนึงอ๋อเออเอออ๋ออ๋อมีตังค์เหลืออยู่
뭐야?
อินนะอินนะคือตอนนี้กำลังเถียงเรื่องพริกไทย
오. 뭐해? 아, 아!
ตอนนี้เขียนเป็น M A R
갖고 왔어, 갖고 왔어.
아니 아니.
ตอนนี้เขียนเขียนเขียนซอสเป็นชื่อผมนะ
March.
ชนะแล้วอ่ะ winner so you are winner you are the winner. อ่ะโอเค ถึงเวลาชิมดีกว่าอ่ะเดี๋ยวครับเรามาชิมอาหารกัน เราให้ชิมทีมตัวเองก่อน
어, 일단 제가 저희 거 어떻게 먹는지 한번 한 입을 제가 떠드릴게요.
อ่าโอเคเฮลแฮชานน่ารักมากแฮชานตักให้พี่นะ
면도 줘야지.
그 양념 많이 해가지고.
จานนี้ประกอบด้วยแป้งแป้งชีส
양파도.
팟타이네, 팟타이.
ผัดไทยคล้ายๆผัดไทยนะอ่าจอนนี่บอกคล้ายๆผัดไทยนะครับขอบคุณมากครับแฮชาน
맛있게 드시네.
อืมเดี๋ยวร่างนิดนึง
아, 맛있긴 맛있어.
네, 뭐라고요?
어렵대.
왜요, 왜요?
ลองลองกินกินอืมโอเคโอเคครับ
매우냐고 물어봐.
นิดหน่อย เดี๋ยวให้จอนนี่ลองอ่า
ขอบคุณครับ
หน่อย นี่เห็นแล้วให้ยูตะไหมยูตะ
익은 게 익은 게 없는데?
จอนนี่บอกว่าจานนี้ไม่มีอะไรสุกเลย
아니, 마크 그거 먹지 마. 그거 먹지 마. 줘, 내가 줄게.
그렇게 맛도 없네. 아, 진짜 씹기가 어렵네요.
เคี้ยวยากใช่ รู้สึกเหมือนกันเคี้ยวยาก
괜찮아, 우리에겐 마크 형이 있어.
อ่ะถามทีมเส้นเล็กดีกว่าพึงพอใจในผลงานไหม
솔직히 이게 배틀이라서 상대팀이 이렇게 디스하는 건 어쩔 수 없지만 요리로 치자면 굉장히 성공스러운 요리였다고 생각합니다.
อ่าตอบดีตอบดีอ่ะถึงเวลาชิมของเขากันไหมครับ
자기야 먹여줘.
아, 저거 우리 떡볶이 소스 이용해가지고.
야, 야, 진짜 오버하지 마.
สังเกตนะครับมันมีอะไรดำๆอยู่เยอะมาก อันนี้ดำๆเป็นเป็น
탄 거예요? 탄 거.
Fire.
탄 거.
Fire.
Burn.
Burn.
불맛이라고?
탄 거예요, 탄 거.
มันไหม้มันไหม้อ่าโดยองบอกว่ามันไหม้
Minus one age.
너 좋아.
อื้อหือ
아 근데 우리 거는
ตักตักห้าม หอมเตาถ่าน หอมเตาถ่าน
오!
때보다
อันนี้
와.
หอมเตาถ่านมาก หอมกลิ่นไหม้
왜 이렇게 탔어?
그걸 생각하고.
มาตัดสินเลยดีกว่า ผมขอไม่เกี่ยวกับการตัดสินนี้ ให้ทุกคนเลือกว่าถ้าให้เลือกต้องกินอาหารจานเนี้ยหนึ่งร้อยยี่สิบเจ็ด วันติดกัน จะเลือกจานไหนชี้นะ เดี๋ยวชี้หนึ่งสองสามแล้วชี้พร้อมกัน one two three
오, 도영.
โอเคต้องบอกว่ามีโดยองเลือกจานนี้คนเดียว
도영. 덜 익은 면.
โดยจานไหน
아니 근데 이게 만약에 오늘 하루 뭘 먹고 싶냐라고 하면 이건데 백이십칠 일 동안 이 양념된 떡볶이를 먹기엔 좀 무리가 있지 않을까.
근데 솔직히 맛으로만 따졌을 때는 이게 더 맛있거든요. 너무 양념 베이스가 이제 세다 보니까 아무래도.
อ่าโอเคเอาเป็นว่าเขาก็ยืนยันว่าของเขาก็อร่อยกว่า แต่ว่าถ้ากินติดกันไม่ไหวอ่ะโอเคแต่ผม
자, 이제 홍보 시간, 홍보 시간.
ก็ถือว่าอร่อยทั้งคู่แหละอร่อยทั้งคู่ เก่งมากเก่งมากอ่ะสุดท้ายสุดท้ายแต่ผมจะบอกว่าที่ NCT หนึ่งสองเจ็ด เนี่ยมาประเทศเราเนี่ยเขาก็มาทักทายแฟนๆและจะบอกว่าจะกำลังจะมีคอนเสิร์ตใหญ่เกิดขึ้น ชื่อคอนเสิร์ตคือ
NCT one seven
Fourth tour,
NEOCITY, Bangkok,
네오시티.
Bangkok, The Momentum.
The Momentum.
อ่าซึ่งจะเกิดขึ้นที่
Yeah.
Thunderdome Stadium นะครับ เอาเป็นว่าคอนเสิร์ตเนี่ยเริ่มขาย presale เนี่ยวันที่ สิบ มกรานะครับ แล้วก็ สิบสอง เนี่ยเปิดให้เอ่อเส้นไทยทุกคนเนี่ยได้จองบัตรกัน ยังไงก็ขอให้กดให้ได้ แล้วก็คอนเสิร์ตเนี่ยจะเกิดขึ้นวันที่ ยี่สิบสอง แล้วก็ ยี่สิบสาม กุมภาพันธ์นี้ ยังไงก็รีบตั้งเวลาแล้วก็มาจองกดบัตรกันอ่ะสุดท้ายให้ฝากพูดอะไรถึงเส้นไทยหน่อยที่เขารอฟังอยู่
네, 저희가 진짜 새로운 투어로 방콕 썬더돔 스테디움에 올 예정이니까요. 정말 좋은 시간 여러분과 함께 보내고 싶으니까 얼른 놀러 오세요. See you guys soon.
อื
Yeah.
ม
ขอบคุณครับ
อ่ะสุดท้ายขอประโยคนี้ได้ไหมจะพูดแบบเป็นประโยคที่อ้อนเส้นไทยแน่นอน
오,
오케이.
อ่าโอเค
오케이.
พูดตามผมนะ ไม่เอาเส้นเล็กเส้นใหญ่
ไม่เอาเส้นเล็กเส้นใหญ่
แต่ขอเส้นไทยก็พอแล้ว
แต่ขอเส้นไทยก็พอแล้ว
อ่าขออีกเรื่องหนึ่งรอบ flow flow ได้ไหม
ไม่เอาเส้นเล็กเส้นใหญ่แต่ขอเส้นไทยก็พอแล้วขอเส้นไทยก็พอแล้วขอเส้นไทยก็พอแล้ว
นี่อาจจะเพี้ยนๆนิดหน่อยแต่มันน่ารัก โอเค วันนี้ขอบคุณ NCT หนึ่งสองเจ็ด มาก ๆ ที่มาเยือนช่องมีนาคม ขอบคุณมาก ๆ สุดท้ายเดี๋ยวก่อนลาไปบอกว่า subscribe ช่องมีนาคมหน่อย subscribe
Subscribe.
Subscribe.
เนี่ย
Like.
ช่องมีนาคม มีนาคม
Meenakom, let's go.
Yeah, มีนาคม stay tuned.
อ่ะไว้เจอกันใหม่มาจู อี พี หน้าชมรมไอดอลรอบหน้าใครจะมารอติดตามนะครับวันนี้เจอกันจ้า
ขอบคุณครับ
ขอบคุณครับ
ผมก็ต้องขอขอบคุณเวลาสตูดิโอสำหรับสถานที่ด้วยนะครับ